เราไปไหนกัน
เฮ้ย แล้วทำไมคนน้อยอ่ะ
เราไปไหนกัน
ไปถนนคนเดิน
ถนนคนเดิ น
โอ
ก็บอกว่ามีวันนี้ด้วยเลยแต่คนน้อยจังอะเอ้ยรถคันนี้ไม่มีจอดเลย
้
ก็แม่ค้าบอกแล้ว
อ๋ออย่างมีจริงเหรอ
ตอนนี้เรามาถนนคนเดินจังหวัดกระบี่กันค่ะ
อำเภออ่าวลึกอยู่ในช่องเขา
อำเภออ่าวลึกอยู่ในช่องเขา เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้อะไร
ตรงนี้เป็นธารน้ำนะคะ
อันนี้เขาขุดป้าหรือว่าเป็นเอง
ไม่เป็นธรรมชาติเลย
อ๋อ เป็นธรรมชาติ
เนี่ย
บรรยากาศดีมาก อันนี้
มาเที่ยวกันค่ะถนนคนเดินนะคะอยู่ในช่องเขา
เรามาเที่ยวกัน
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ของกินเยอะ กินอะไรไหมอ่ะ
ไม่
อืม
อันนี้เป็นบังกะโลที่
อ๋อ เป็นบังกะโล
สำหรับคนมาพัก เมื่อก่อนก็จะมีพวกต่างชาติมาพักทางนี้
อ๋อ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเนาะ นี่นะคะ ของกินเยอะเลย
สแกนได้สแกนได้ รายไหลไหมคะรายไหลบุฟเฟ่ค่ะ
อันนี้เป็นพวก ผลไม้ดอง
อะไรไหลบุฟเฟ่ไหมคะ ไปเดินหรอก เขาไปเดินกันนะก็ไม่มีเวลาหรอก ไม่รู้ด้วยว่าที่นี่เขามีอะไรอร่อยอร่อย
โอ้ยแมวน้อย
นี่นะคะเป็นสวน ตอนนี้อยู่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะ ของกินเยอะเลย
ยำได้นะจ๊ะยำได้จ้า
ซูชิ มีหมูสามชั้นย่าง ซี่โครงย่าง จ้ะ
จะหลุดแล้ว
นี่เราสั่งยำอะไรกันนะ ปูปลาร้า ยำข้าวโพดกุ้งสดเนาะ
เออ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้บอกรสชาติเวลาเองทำคลิป
ค่ะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตาม
นี่นะ คะ เดี๋ยว เรารอ
Thai Food and Lifestyle by กุ้งนะคะฝากกดไลค์
ส้มตำกันค่ะ
กดแชร์ และกดติดตามและกด Subscribe นะคะ ยังไงเพื่อนๆมีโอกาสลองมาเที่ยวอำเภออ่าวลึก
เอาใส่ไปสองกล่องเหรอคะ
ได้ค่ะ
จังหวัดกระบี่นะคะ เป็น walkingstreet นะคะ งานถนนคนเดินนะคะ
หวานกับเค็มนะ
จ้า
ต้นเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ อาหาร